คุณสังเกตไหมนักธุรกิจหรือ CEO เวลาสิ้นปีเขาชอบให้ปฏิทินกัน ให้ปฏิทินให้ year plan เพราะ year plan อะค่ะเป็นตัวที่ทำให้เราอะค่ะเห็นภาพรวมของกิจการงานเราว่าตอนนี้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากน้อยแค่ไหน เป็นการ tracking นะคะ ซึ่งใน detail เองหรือในการลงรายละเอียดเองเนี่ยเราจะทำให้เราอะค่ะกำหนดภาพรวมของการลงทุนในแต่ละวันได้ครูบอกเลยนะว่าถ้าคุณปรารถนาที่จะลงทุนที่สำเร็จนะคะ สร้างเงินแล้วก็มีเวลาสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นวินัยในการที่เราจะจัดสรรตัวเอง และเราจะเห็นโอกาสในการลงทุนจากการที่เราอะค่ะเคยเก็บ Data หรือข้อมูลการลงทุนของเราเอง เราจะรู้ว่าในโอกาสถัดไป เราควรที่จะทุ่มเงินของเราอะค่ะไปลงทุนในโซนไหนหรือในทิศไหนเราจะเห็นชัด คือ ครูไม่ได้บอกว่าการฟังการอะไรนะการฟังข้อมูลเศรษฐกิจ การฟังบทวิเคราะห์การเจริญเติบโตของอสังหาดีหรือไม่ดีนะคะ อันนั้นก็ดีค่ะ แต่มันเป็นภาพรวมเป็นภาพที่ใหญ่มากของ developer แต่ถ้าคุณน่ะอยากจะ success ในแผนของการลงทุนของตัวคุณเองอะค่ะ คนที่ให้ข้อมูลคุณได้ดีที่สุดก็คือข้อมูลของคุณจริงๆ การที่เราทำ track อย่างเงี้ย แล้วการที่เราคอยหมั่นตรวจสอบตัวเองทุก2เดือน หรือการที่เราเนี่ยฝึกวินัยทางการเงินของเราเผื่อในวันไหนที่พอร์ตเรามันชักกระตุกมันต้องการ กระแสเงินสดเข้ามาหมุนเวียน เราจะมีเหล่านี้ support สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นตัวการันตีว่าคุณนะคะจะสามารถสร้างธุรกิจอสังหาให้สำเร็จ และก็มีเวลาชีวิตได้ เห็นปะเพราะว่าครูเองอ่ะมี part ที่สำคัญคือการจัดสรรเวลาว่าแต่ละวันจะต้องทำอะไร ที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไปที่จะสร้างประโยชน์อะค่ะเราจะทำแต่งานที่สำคัญครูจะพูดเสมอว่าคุณต้องทำแต่งานที่สำคัญทำแต่งานที่มันสร้างเงินดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่างานอะไรบ้างที่ ในแต่ละวันที่คุณควรทำเพื่อที่คุณจะได้ไม่รู้สึกเฮ้ยมันยุ่งไปหมดเลยอะทำอะไรก็ไม่ทันอะถูกไหมคุณภูมิเคยมีเฟสนั้นว่าแบบ ลงทุนอสังหาก็ดีครับแต่มันยุ่งไปหมดเลยมันรู้สึกหรือคุณนกเองก็เคยเจอใช่ไหมที่แบบ เฮ้ยทำไมฉันทำฉันได้เงินฉันก็พอใจนะฉันก็ดีใจนะแต่ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนเวลาในชีวิตมันขาดหายไปหรือจะให้ลงทุนมากกว่านี้ต่อให้เห็นโอกาสก็ไม่อยากจะไขว่คว้าเพราะ เราลืมจัดสรรเวลาไว้เนาะในเล่มนี้ค่ะจะเป็นทั้งหมดที่วันนี้ครูพูดและครูก็เชื่อว่าต่อให้คุณไม่ได้ซื้อคุณไปนั่งแกะไลฟ์นี้คุณจะเข้าใจวิธีคิดและคุณจะสามารถ create นะคะหรือว่าสร้างวินัยของตัวเองได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบอะไรที่สำเร็จรูปอยากได้ guideline ที่ช่วยสร้างวินัยหรืออยากได้ checklist ด้วยแหละว่าที่ครูดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยากได้ checklist รายการทรัพย์สินของครูว่าครูให้ความสำคัญกับอะไรมันเป็นการคิดของคนที่ทำงานจริงมาแล้วอะเนาะคุณอยากได้คู่มือนั้นคุณก็ CF ไว้เลยค่ะมันราคาแบบ เป็นราคาของขวัญนะคะ 559 บาท คือเป็นราคาจริงๆ หนังสือเล่มนี้ค่ะ สุดท้ายเขาจะเป็นหลักพันนะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นราคา super pre-order ก็จะให้สำหรับคนที่อยากได้อะไรที่สะดวก แล้วก็เอาไว้ใช้ได้จริง ขออย่างเดียวเลยค่ะว่าอย่าตีค่าตีราคามันต่ำว่าเฮ้ยมันแค่500 บาทเอง มันจะทำให้การลงทุนของคุณแบบสำเร็จยิ่งขึ้น ชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงๆหรอ ดีขึ้นจริงๆค่ะ ขอให้ซื้อไปแล้วใช้มันก็พอ ครูมั่นใจ ว่าอันเนี้ยเป็นคู่มือที่จะช่วยคุณตลอดเส้นทางการลงทุนของแท้ และจะทำให้คุณไม่หลงทาง จะทำให้คุณจัดสรรเวลาตัวเองได้ smart ขึ้น แล้วก็ ต่อยอดการลงทุนได้มากขึ้นจากข้อมูลที่คุณนั่นแหละค่ะ เป็นคนวิเคราะห์เอง ไม่ต้องไปรอลอกใคร ไม่ต้องไปรอบทวิเคราะห์คนอื่น คุณเห็นข้อมูลจากของจริงจากผลลัพธ์จริงที่คุณสร้าง อันนี้ดีที่สุด